ปัจจุบันโลกของเราครับได้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัวแล้วนะครับผมการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยจะต้องมีความสะดวกรวดเร็ว แต่ที่สำคัญต้องมีความปลอดภัยครับ วันนี้ Blockfint ของเรานะครับขอนำเสนอบริการ eKYC ครับบริการที่นำเทคโนโลยีชั้นนำของโลก ที่จะทำให้ลูกค้าของคุณนะครับได้ทำธุรกรรมได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และมีความปลอดภัยสูงที่สุดครับ เราได้ร่วมมือกับผู้ให้บริการเทคโนโลยีชั้นนำของโลก ที่มีความเชี่ยวชาญในด้าน eKYC โดยเฉพาะมาพร้อมกับ 3 ฟีเจอร์หลักได้แก่ OCR เทคโนโลยีการอ่านข้อมูล พร้อมด้วยระบบ Auto Capture ลดความยุ่งยากในการพิมพ์ และมีความแม่นยำสูง Liveness Detection การตรวจสอบความมีชีวิตของผู้ใช้งาน ลดความเสี่ยงจากการปลอมแปลงเอกสารและรูปภาพ โดยมีมาตรฐาน iBeta 2 เป็นที่ยืนยัน Face Comparison เทคโนโลยีการเปรียบเทียบใบหน้ากับหลักฐานทำให้การยืนยันตัวตนมีทั้งความปลอดภัยและรวดเร็วไปพร้อมๆกัน จุดเด่นของบริการ eKYC จาก Blockfint ครับ 1. เราพร้อมให้บริการในรูปแบบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับ API Gateway Service สำหรับระบบที่คุณมีอยู่แล้ว หรือแบบ Turnkey Solution ที่เราจะมาพร้อมกับเว็บไซต์และแอปพลิเคชันครบจบในที่เดียว 2. การเชื่อมต่อที่แสนง่ายดายและทีม Technical Support ที่พร้อมจะช่วยดูแลคุณเมื่อคุณต้องการครับ และ 3. การ Configuration หรือการปรับค่าตามความต้องการ เพื่อให้คุณสามารถตอบโจทย์ Business ได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับ Blockfint ของเรายังมีผลิตภัณฑ์และบริการอื่น ๆ อีกมากมายครับ ตั้งแต่ Loan Origination System Loan Management System ระบบ Consent Management และการเชื่อมต่อกับ Trusted Source ต่าง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น NDID DOPA NCB AMLO และอื่น ๆ ครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับจะช่วยทำให้ Digital Lending Solution เนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย หากคุณสนใจหรือต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ทางช่องทางนี้ครับ